สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook นะครับบ่าวรถไถเงินล้านครับผม อ้าวคลิปนี้พาเบิ้งครับ โอ้สายจวดที่หลีเอา คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี โอ้โถ โอ้ โอ้ย โอ้ว่าธรรมดาเว้ย จวดดีแต่ว่า โอ้ขับแห้งอีหลีอายเรา โอ้ย โอ้ขับสิ่งโพด โอ้อย่างจวดเลยครับ นี่ถือใจวัยรุ่นถือใจผู้ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ขนาดบ่มีทอได้นี่มีทอโกโก้จักใบนี่บ่ไล่เล่าใจคนนี้นะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี นะ เอส พี นี่จะเริ่มปี ห้าเจ็ดหรือเปล่าแมนอยู่นะครับ ปลายปีห้าหกต้นปีห้าเจ็ด สำหรับเจ้า เอส พี ถ้าเป็นห้าหกลงไปก็เป็นตัว รุ่นเก่าเสากลมรุ่นสอง แล้วก็ต่ำกว่านั้นก็เป็นเก่าเสากลมรุ่นแรกครับ สามหกสิมีสามรุ่นเด้ บ้า เอาอันคัดท้ายบ่มีผานคือกล่อมใช่ปะ ผานหาไหม ใส่คัดท้ายเข้าไปมันก็เป็นผานใหญ่ๆอยู่บ่มีคัดท้ายมันคือ คือป่ออยู่แท้ <laughs> โอ้ แล้วว่าหนักว่าซั่นใส่บ่ได้ดอกหนักหลายว่าซั่นคัดท้าย โอ้ ขับสิ่งเกิน พอแล้วแล้ววะ เฮ็ดงามได้เถอะว่าซั่น เอา เอาจังได๋พี่ พอแล้ววะหน้าเราเองครับ ได้เฮ็ดงามหลายแล้วว่าซั่น จอดเสร็จสมบูรณ์ สามหก โอ้แต่ว่าก็แรงโพดอีหลีรถเราเนี่ย <laughs> เหยียบเป็นเหยียบเนาะ มาบ่ทันตอนละมั่ง พวกไม้พวกไหลลงไปแม่ แม่โคล้มไว้แล้วต่ำฟงโด่งๆเลย นั่นนั่นว่าปานจักว่าข่อยย่องแต่ เหยียบเข้าไปพี่ พวกสมัยสำนึงว่าที่ท่านเจ้าเจ้า ว่า จวดดีดีเลย ไปละเศร้าละบ่ต้องย่องกูรักแล้ววะ อ่ะ คันนี้เจ้าสีเก่า รอรอ ยังไม่ไหมอยู่ดอกยังแหลมๆอยู่ มาว่ากันใหม่คลิปหน้าครับ แล้ว มาให้หนึ่ง สองขั้นครับ ใส่เวลาบ่ดนเลยครับประมาณ จักชั่วโมง สี่ชั่วโมงสามชั่วโมงกว่า